พร้อมกับ NBT เชียงใหม่ก็จะเดินทางไปมอบผ้าห่มให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่บ้านยางเป่าที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะ
ครับ
ไปกันที่จังหวัดลำปางค่ะคุณผู้ชมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดลำปางนะคะ ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมโครงการพระราชดำริที่บ้านทุ่งจี้อำเภอเมืองปาน พร้อมติดตามผลการดำเนินงานของโครงการต่างๆค่ะ นายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเยี่ยมชมการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริศูนย์ศิลปาชีพบ้านทุ่งจี้ตำบลทุ่งกวาวอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางเพื่อรับทราบประเด็นความช่วยเหลือสนับสนุนในการต่อยอดให้ตรงกับพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9
ปัจจุบันศูนย์ศิลปาชีพบ้านทุ่งจี้มีการดำเนินงานโครงการส่งเสริมอาชีพทางด้านงานแกะสลักไม้ งานทอผ้าจักสาน งานเครื่องปั้นดินเผา ช่วยให้ราษฎรกว่า100เรือน ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิต มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้อยู่ดีกินดี เลิกการบุกรุกป่าทำไร่เลื่อนลอย ชุมชนพื้นที่เกิดความเข้มแข็ง มีการอนุรักษ์รักษาผืนป่าไว้ให้เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารและเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าได้อย่างยั่งยืน หลังการตรวจเยี่ยมพบว่ายังมีความต้องการในเรื่องของการพัฒนาอาชีพ ทำการเกษตรเชิงคุณภาพ ความต้องการแหล่งน้ำที่จะจัดทำแก้มลิงในเขตพื้นที่ทำการเกษตร เพื่อเป็นต้นทุนในการช่วยพัฒนางานการผลิต เพื่อจะได้รองรับการมีงานทำของชาวบ้าน เบื้องต้นจะได้นำเสนอความต้องการบางส่วน เข้าขอรับการสนับสนุนงบประมาณ จากโครงการงบประมาณพัฒนาจังหวัดประจำปี 2566 และบางส่วนจะได้มีการนำเสนอขอรับงบประมาณสนับสนุน จากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่อไป